สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสินค้านะครับตัวน้ำยานะครับ calibrate นะครับสำหรับเครื่องวัด pH นะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ใช้เครื่องวัด pH นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดดิจิวัดวัด pH ดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ จะต้องมีการ calibrate ทุกครั้งก่อนการใช้งานนะเพื่อความเที่ยงตรงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวน้ำยาอ่าเครื่องวัดน้ำเครื่องวัด pH นะครับผม เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เราจะมา calibrate เพื่อให้เกิดความเที่ยงตรง โดยใช้น้ำยา calibrate ของยี่ห้อ โอ เอส ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเป็นน้ำยานะครับ pH สี่นะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำยา pH เจ็ดนะครับ หมายถึงอย่างไร หมายถึงว่าถ้าเรา เอาเครื่องวัด pH ตัวนี้นะครับ วัดกับน้ำยาตัวนี้ต้องได้เจ็ดนะครับ ถ้าไม่ได้เจ็ดเนี่ย เราจะต้องปรับจูนนะครับ การปรับจูนก็คือ บนตรงนี้นะครับ จะมีหัวน็อตอยู่นะครับ เราก็จะมีไขควงมาให้อยู่ในเครื่องของวัด pH ตัวนี้นะครับ หมุนปรับให้ได้เจ็ด นั่นก็หมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอน้ำยาตัวนี้เจ็ดปุ๊บ ตัวนี้จะรับรู้ทันทีว่าคือต้องเป็นเจ็ดนะนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเบอร์อ่า pH สี่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่วัด pH สี่ก็จะต้องเป็นเลขสี่เท่านั้น ถ้าไม่ถึงเราก็จะปรับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะครับ กับน้ำยา calibrate ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะลองด้วยน้ำยา pH เจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็น pH เจ็ดนะครับ นี้จะเป็น pH เจ็ดนะครับ อ่าเราก็อันดับแรกเราก็บีบน้ำยาลงไป เสร็จปุ๊บนะครับ ไล่ทีละตัวนะครับ จะได้ไม่หลงกันนะครับ pH เจ็ดเราวัดต้องได้เจ็ดนะครับ เปิดเครื่องวัด pH เลย นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ให้นะครับ ว่าตอนนี้ค่า pH ตัวเลขจะต้องขึ้นเลขเจ็ดนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วนะครับ อยู่ที่ หกจุดหก น้ำยาเจ็ดต้องขึ้นเลขเจ็ดเท่านั้นนะครับ อันนี้ขึ้น หกจุดหก ไม่ตรงนะครับ เราจะต้องทำการปรับนะครับ ด้านบนนะครับ หมุนปรับตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับในช่องในช่องนี้เนี่ย ในช่องนี้นะครับ มันจะมีหัวน็อต มันจะเขียนเลขสี่กับเลขเจ็ด เราไปปรับเฉพาะตัวเลขเจ็ดนะครับ ให้ได้เจ็ดนะครับ มันมีสองฝั่งนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีอยู่สองฝั่งคือสี่และเจ็ด เราไปหมุนเลขเจ็ดให้ได้เจ็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการหมุน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ หมุนง่ายๆนะ หมุนไปทางซ้ายทางขวาก็ได้ ตอนนี้เนี่ยคือมันได้เจ็ดละ เห็นไหมฮะ มันจะรับรู้ว่าน้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ วัดแล้วได้เจ็ดแล้ว มันก็จะเป๊ะแล้วนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือรับรู้เครื่องรับรู้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดหมู่ให้ภาพให้ดูเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เป็นเลขเจ็ดหรือยังครับตากล้อง เป็นเรียบร้อยนะครับ นี่เท่ากับเครื่องนี้เรียนรู้เรียบร้อยนะครับ เป็นเลขเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับ เราจะลอง pH สี่กัน นั่นหมายถึงเสียบหมุนปรับสี่ต้องได้สี่นะครับ หลังจากจุ่มนะครับ อ่า นี่นะครับ น้ำยา นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องเป็นเลขสี่เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เป็นยังไม่เป็นเลขสี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน นี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะผมจะทำการปรับนะครับ ปรับจูนให้ได้เบอร์สี่ก่อนนะครับ นี่คือ สามจุดเจ็ด นะครับ ไม่ตรงนะครับ ทีนี้ปรับเราก็ปรับที่เบอร์สี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเบอร์สี่อยู่นะครับ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ปรับ ตอนปรับเราต้องจุ่มน้ำด้วยนะครับ จุ่มตัวน้ำยานะครับ ตรงนี้หมุนไปทางซ้ายเนี่ย ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเหมือนหมุนไปทางขวาตัวเลขจะลดลงนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมหมุนให้ได้เลขสี่แล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ค่ามันอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูตรงนี้แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ ให้มันนิ่งก่อนนะครับ ตัวเลขเวลาเราหมุนนะครับ มันจะสวิงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราปรับจูนแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นตัวเลขสี่มาตรฐานนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ ผมขออนุญาตหมุนแป๊บหนึ่ง ขึ้น สี่จุดศูนย์ ไหมครับผม เวลาหมุนมันจะ วนเวียนนะครับ ตัวนี้นะครับ คือจริงๆ ตอนนี้มันเป็นสีแล้วกันนะครับ เอาเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าเวลาเราหมุนเนี่ย มันจะสวิงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยแต่จริงๆ คือมันนิ่ง อันนี้นะครับ เวลาเราหมุนให้กล้องดูเฉยๆ นั่นหมายถึงว่าค่า pH สี่ก็คือได้สี่เนี่ยนะครับ คือน้ำยาการใช้น้ำยาคาริเบตแค่นี้นะครับทำทุกเดือนนะครับ เดือนละครั้งหรือก่อนใช้งานทุกครั้งเราทำเนี่ย เราจะได้ค่า pH ที่เที่ยงตรงนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่ line ID นะครับ at sign koi to u นะครับ at sign แล้วก็ koi เลขสองตัว u นะครับ ติดต่อได้เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ นะครับ หรือเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท koi เลขสองตัว u com นะครับ koi to u com นะครับ ขอบคุณมากครับ